สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพาไปร้านอาหารสุดเจ๋งที่ใช้เรือในการส่งอาหาร และใช่ค่ะที่เมย์มาร้านนี้เพราะว่าอาโกดู TikTok มาค่ะ แล้วเขาก็อยากมามาก ที่นั่งร้านนี้นะคะ จะเป็นซุ้มศาลาค่ะ ซุ้มใครซุ้มมันเลยค่ะอาหารจะมาเสิร์ฟแบบนี้ลุ้นทุกรอบว่าได้อะไร
นี่ มาค่ะปุกปิกมาก
ร้านเขามีขายทั้งข้าวขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เมนูข้าวเป็นจานก็มีนะคะ เผื่อว่าใครมากินช่วงกลางวัน นั่งไปสักพักก็เห็นน้องเป็ดว่ายลอยน้ำกันมาเป็นฝูงเลยค่ะ น่ารัก ต่อกันด้วยของหวานค่ะ อันนี้เรียกว่าโรตีน้ำแตก มีช่วงหนึ่งเห็นฮิตใน TikTok ค่ะ ข้างในจะเยิ้มๆแบบนี้เลย มาต่อกันที่โรตีภูเขาไฟกันค่ะจริงๆต้องใส่ฝอยทองนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทางร้านวันนี้หมดก็เลยเป็นมะพร้าวแทนค่ะ ภูเขาไฟระเบิดแล้ว อื้อหือ ข้างในคือกรอบมากๆ อันนี้ไม่ลองแปะใบไปขอช้อนส้อมเขาเพิ่มค่ะ และนี่เผื่อใครอยากรู้ว่าเขาเสิร์ฟกันยังไง พนักงานจะเอาอาหารมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นี่คนที่บังคับรีโมทเห็นไหม ใครอยากลองมากันได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ